แสงเทียนจะลุกโชติ ความรุ่งโรจน์สิมาเยือน ฟ้าฝนที่สะเทือน พระพรหมเตือนให้ดับภัย เมฆหลั่งน้ำตาฟ้า พายุมาข้าหวั่นไหว อาทิตย์ลับแสงไกล ดวงฤทัยข้าอาวรณ์ จุดเทียนบวงสรวงเทพ บรรลุเขตเสพสังหรณ์ ช่วงดังโรจน์ขจร แสงอักษรเสียงอำไพ ส่องพบระส่ำสมัย ศิวิไลอยู่ร่มใจ ใกล้รุ่งแห่งฟ้าสาง หลังฝนส่างร้างลาไป กลุ่นทิพย์มโนนัย ละมุนใจมุนินทร หลังฟ้าและหลังฝน ต้องเตือนตนประสบสอน หนทางแห่งทิพทา ถ้วนทั่วหน้าล้วนละไม อิ่มทิพย์แห่งปราชญ์สร้าง เสกสว่างกระจ่างไสว เมืองทิพย์แห่งวิทย์ศิลป์ ศาสตร์กวินทวีสมร เปี่ยมภูมิเปรมจิตมิ่ง พิเศษยิ่งสุขจร น้อมพักนิมิตซ่อน หัตถกรปรากฏการณ์ วิจิตรวิทย์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ วันนี้ก็มากันด้วยบทกลอนเลยนะครับ เป็นการแต่งนะครับไว้เมื่อหลายปีก่อน แต่โอ๊ตไปค้นเจอในโฟลเดอร์ในส่วนของโปรไฟล์ย้อนหลังเก่าใน iPhone นะครับ ปรากฏว่าเมื่อหลายปีก่อนนะครับ ได้แต่งกลอนนี้ไว้นะครับ เป็นกาพย์ยานี 11 นะครับ ซึ่งกาพย์ยานี 11 ก็เป็นบทกลอนที่โอ๊ตชอบรองลงมาจากโคลงสี่สุภาพนะครับ ซึ่งกลอนแปดโอ๊ตก็ชอบอยู่นะครับ แต่ว่าส่วนมากถ้าเวลาโอ๊ตมีเวลาว่างนะครับ ก็จะเป็นงานอดิเรกถ้าเวลาเราเกิดความสุนทรียภาพในด้านอารมณ์ และก็มีเวลาว่างพอนะครับ ก็อยากจะแต่งกลอนนะครับ เป็นงานอดิเรกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับนะครับ ปีใหม่วันนี้นะครับโอ๊ตก็ ในส่วนของกลอนที่เป็นกาพย์ยานี11ของโอ๊ตนี่ก็จะมี บุคลาธิสถานมี การอุปมาอุปไมยที่อาจจะยากต่อความเข้าใจบ้างนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับโอ๊ตยังตัดต่อไม่เป็นนะครับจริงๆก็อยากจะให้ อ่านนะครับเป็นทำนองเสนาะแล้วก็ให้มันเลื่อนเป็นแบบ เป็นตัวฟอนต์ในภาษาไทยนะครับสวยงามแบบสุนทรภู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็ให้มันไหลขึ้นแล้วก็ FC จะได้อ่านตามอย่างนี้นะครับในส่วนนี้โอ๊ตก็อยากจะทำแบบนี้ได้นะครับก็ยังไม่สามารถทำได้และไม่ถนัดนะครับก็เอาไว้ในโอกาสต่อไปในอนาคตนะครับ ก็เป็นกลอนที่โอ๊ตแต่งเองโดยการใช้นามแฝงหรือนามปากกาว่าวิจิตรวิทย์นะครับวิจิตรวิทย์นี้นะครับเป็น นามปากกาที่โอ๊ตตั้งขึ้นตั้งแต่อยู่ม.4 นะครับชั้นมัธยม 3 จบม.3 แล้วโอ๊ตก็มีความคิดแล้วล่ะว่าเราอยากจะ เป็นคนที่เจ้าบทเจ้ากลอยากจะเรียนรู้ในการแต่ง กลอนนะครับเป็น แบบไทยๆนะครับก็ได้ทำในตามฝันแล้วนะครับในจังหวะหนึ่งของชีวิตแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นม.3 เราต้องต่อม.4 5 6 ใช่ไหมครับม.ปลายแต่โอ๊ตไม่ได้เรียนในสายศิลป์นะครับโอ๊ตเรียนในสายวิทยาศาสตร์ ซึ่งในยุคนั้นนะครับในยุคที่โอ๊ตเรียนม.ปลายคณะที่เกิดขึ้นใหม่เป็นคณะวิจิตรศิลป์นะครับเป็นคณะวิจิตรศิลป์ที่เป็นคณะที่แบบ มีแบบน่าเรียนนะครับน่าเรียนแล้วก็เป็นคณะที่โด่งดังและมีความโดดเด่น ในส่วนภาคส่วนของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นอีกคณะหนึ่งนะครับโอก็มีความรู้สึกว่าอุ้ยถ้าเราได้ไปเรียนด้วย น่าจะดีนะครับแต่ว่าโอก็ไม่ได้เลือกเส้นทางนั้นนะครับก็ทำให้เด็กวิทย์นะครับโอก็เลยเปลี่ยนนามแฝงและนามปากกาของโอเป็นวิจิตรจากวิจิตรศิลป์เปลี่ยนคำว่าศิลป์เอามาเป็นวิทย์นะครับเพราะเรียนสายวิทย์ โอ๊ตก็เลยมีนามแฝงว่าวิจิตรวิทย์เป็นต้นมาตั้งแต่บัดนั้นนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับ ตอนสมัยอยู่ม.4 ม.5 ม.6 ม.ปลายครับก็เป็นเด็กกิจกรรมแล้วมีภาคส่วน มีโมเมนต์หนึ่งนะครับที่โอ๊ตได้ไปร่วมกิจกรรมของทางโรงเรียนไปทางวิชาการในงานวิชาการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการประชันสักวาการประกวดกลการอ่านทำนองเสนาะการประกวดบทกลธรรมะอย่างนี้นะครับตอนที่สมัยเรียนอยู่ม.ปลายเนาะ ก็จริงๆก็เป็นตัวแทนของโรงเรียนในประกวดอย่างอื่นด้วยประกวดการทำกิตภาคประกวดขนมไทย ประกวดเรียงความนะครับประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์นะครับซึ่งทุกๆอย่างที่ประกวดนั้นล้วนแล้วแต่ได้รับรางวัลและเกียรติบัตรมาทั้งสิ้นนะครับซึ่งก็โอก็เก็บสะสมไว้อยู่ประมาณนึงนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ใส่กรอบใส่อะไรไว้เนาะ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับโอ๊ตคิดว่าก็น่าจะน่าสนใจเนาะเป็นส่วนหนึ่งของ talent ของโอ๊ตนะครับเป็นเหมือนกับว่าพรสวรรค์นะครับ บวกกับพรแสวงด้วยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะตอนนี้เนาะโอ๊ตก็อาจจะยังไม่ ทำเป็นในเรื่องของความหมายยังไม่แปลความหมายให้เนาะFC ก็สามารถกรอแล้วก็ stop ถ้าสมมุติว่าสนใจนะครับกรอ stop แล้วก็ถอด เป็นกรอนี้หรือเดี๋ยวโอ๊ตอาจจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์และปักหมุดไว้ก็ได้นะครับว่าเผื่อ FC ท่านไหนสนใจนะครับว่าโอเค แต่ว่าฉันทลักษณ์ในการแต่งกลอนนี้มีโครงสร้างแผนผัง เป็นลูกกลมๆนะครับเหมือนขายตรงนะครับ เหมือนธุรกิจขายตรงเลยเนาะมีวงกลมวงกลมแล้วก็มีแผนผังด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปของความรู้แล้วกันเนาะโอ๊ตจะให้ แผนผังและฉันทลักษณ์ในการเป็นกาพย์ยานี11ว่าแต่งยังไงคร่าวๆสั้นๆนะครับดีไหมครับก็เมื่อกี้นะครับไลฟ์ไม่ใช่ครับคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นคลิปของการเปิดโลกการดูโลกแล้วก็มิติและมุมมอง ของการชีวิตหรือการนำไปใช้แล้วก็จุดชนวนความคิดไปแล้ว1คลิปก่อนหน้านี้นะครับและคลิปที่2ก็เป็นเวอร์ชันของภาษาอังกฤษนะครับในการจุดเริ่มต้นของการเป็น YouTube นะครับและคลิปนี้นะครับของวันนี้ว่างจัดนะครับก็เลยแบบจัดคลิปแบบหนักๆเต็มๆไปแตกต่างกันเลยนะครับตามสไตล์ของช่องโอ๊ตคือวาไรตี้มีความหลากหลายอยู่แล้วนะครับอ่ะเรามาเรียนกันนะครับสำหรับคลิปนี้หรือว่าให้เป็นคลิปต่อไปดีนะ อ่ะคลิปนี้เลยดีกว่าเนาะแล้วก็เดี๋ยวถ้าเอาอาจจะแยกในอนาคตอาจจะแยก สอนหรือให้เอาเป็นทิ้งท้ายเป็นฉันทลักษณ์นะครับของสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับฉันทลักษณ์นะครับ หรือว่าแผนผังในการแต่งโครงกาพย์ยานี11นะครับ ก็จะเป็นวงกลมเป็น2บทนะครับ2บทเอ๊ะจะเห็นไหมเนาะเดี๋ยวจะขยับนิดนึงเนาะ ขยับ อย่างนี้ดีกว่าเนาะ น่าจะเห็นเนาะ ก็กาพย์ยานี11เนี่ยคือแต่ละบทแต่ละบาทนะครับแต่ละบทละบาท1บทมี2บาทนะครับบาทก็คือตัววรรคของบรรทัดซึ่งก็มีอยู่11นะครับ11คำ ทุกๆ11คำหน้า5หลัง6หน้า5หลัง6อย่างนี้ครับก็เริ่มต้นด้วยวงกลมบทที่1ก่อนนะครับ กาพย์ ยานี11ให้เป็นไทยๆเนาะเขียนเป็นเลขแบบไทยละกันนะครับ กาพย์ยานี11ก็บทที่1นะครับ บทที่1และ ประกอบไปด้วย5คำนะครับหน้า5คำ ประมาณอย่างนี้นะครับอันนี้เรียกว่าบาทเนาะ6หลัง6นะครับแล้วก็ ตัวนี้อีกนะครับบทที่1ก็จะประกอบไปด้วย2บาทบาทหน้าก็5เหมือนกันหลังก็6นะครับ6นี่หมายถึง6คำ6พยางค์นะครับแล้วในคลิปต่อๆไปในอนาคตเราอาจจะมาสอนหรือมาให้คำแนะนำในเกี่ยวกับ เขาเรียกว่า คำเป็นคำตายหรือว่าคำที่สามารถเป็นหนึ่งคำที่มี2พยางค์อย่างเงี้ยนะครับมันก็สามารถซิกแซกหรือว่าลักไก่ได้เป็นบางคำนะครับ บทที่2นะครับ บทที่2ก็หน้า5เหมือนกันนะครับ คือทุกๆบาทเนี่ยจะมีอยู่11คำนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ วงกลมนะครับมีประมาณนี้นะครับทีนี้การสัมผัสคล้องจองการโอ๊ตใช้ปากกาสีแดงนะครับเห็นไหมเนาะเห็นนะครับ เดี๋ยวจะใช้วันหลังจะใช้ปากกาเส้นใหญ่กว่านี้เนาะ มาใกล้ๆกันอีกนิดนึงนะครับ ส่วนสำหรับคำคล้องจองนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ สัมผัสกับคำที่3บาทแรกก็บาทแรกนะครับคำสุดท้าย ของคำต้องไปสัมผัสบังคับสัมผัส ในตัวนี้นะครับวรรคที่2ที่สัมผัสคำที่3เสร็จแล้วคำสุดท้ายของวรรคที่2ต้องบีบบังคับให้มาสัมผัสคำสุดท้าย ของบาท และวรรคที่วรรคหน้าใช่ไหมครับนี่วรรค อันนี้เรียกวรรคหน้าวรรคหลังวรรคหน้าวรรคหลังเนาะ วรรคคำสุดท้ายนะครับ ของวรรคหลังมาสัมผัสกับวรรคหน้าของ บาทที่2ของบทที่1 <laughs> และดูยากนะครับเช่นกันนะครับเช่นกัน คำที่1นะครับในบทที่2ในบทที่2ก่อนและบท3 4 4 5 6จนไปจนจบไป แล้วแต่นะครับว่าจะใช้กี่บทนะครับแต่ว่า โอ๊ตไม่ได้แต่งยาวมากเป็นตัวอย่างนะครับก็สามารถจะแต่งเป็นเรื่องเป็นราวได้หลายๆอย่างเนาะ ตัวนี้กับตัวนี้ก็มาคล้องจองกันอีกนะครับเหมือนกันนะครับบทที่2กับบทที่1คือแต่ละบทต่อๆไปก็จะเหมือนกัน เนี่ยนะครับแต่ความแตกต่างอยู่ที่นะครับคือเสน่ห์และความยากของบทกลอนของกาพย์ยานี11อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้คือคำนี้นะครับต้องมาสัมผัสคำ เนี่ยครับ วรรคหลังของบทที่1ต้องมาสัมผัส วรรค2นะครับของบทที่2ด้วยอันนี้แหละครับคือความยากแล้วก็เสน่ห์ นะครับเสน่ห์ของบทกลอนคือตรงนี้นะครับแล้วก็นอกจากนั้นยังต้องมีถ้าจะให้กลอนเพราะเวลาอ่านทำนองเสนาะนะครับก็ควรจะมี คำละหุ คำครุระหุคำหนักคำเบาคำเป็นคำตายนะครับมันจะมีแบบกลอน แบบว่ากับฉันทลักษณ์กาพย์ยานี11กาบ อย่างอื่นอีกนะครับซึ่งก็ยากขึ้นไปมีกาบฉบัง16ด้วยนะครับที่ต้องสัมผัสแบบ นอกสัมผัสในแล้วก็มีคำเป็นคำตายคำครุคละหุคำละหุละ คลุคือคำหนักแล้วก็คำละหุอีกนะครับแบบยากยิ่งไปกว่านั้นแต่ว่านี้ก็เอาเบาๆไปก่อนครับโอ๊ตอาจจะไม่ได้ปรมาจารย์ขั้นนั้นก็คืนอาจารย์ไปบ้างไปหมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็คือเป็นความรู้นิดนึงของวันนี้นะครับแต่ก็สามารถเป็นงานอดิเรกคือแบบพักผ่อนหย่อนใจหรือเวลาเราไปที่ไหนนะครับอยากแต่งกลอนหรือว่านึกขึ้นอะไรขึ้นได้ก็สามารถมาถ่ายทอดเป็นกลอนได้นะครับซึ่ง ในกลอนถ้าเราไม่พูดถึงในเรื่องของกาพย์ยานีนะครับกลอนทั่วๆไปก็จะสามารถอารัมภบทหรือว่าพรรณนาถึงแม่เมฆไม้ความรู้สึกอารมณ์การจีบสาวหรือ การพรรณนาต่างๆเรื่องราวของชีวิตเนาะ ในส่วนที่โอ๊ตอยากจะทำก็คือนิราศใช่ไหมครับซึ่ง ต่างๆเนี่ยครับบทกลอนเสน่ห์ของกลอนไทยก็จะมีบทสังวาส บทสังวาสเนาะบท ประมาณว่า love scene อย่างเงี้ยครับสังวาสบท love scene บทอาจจะสบถถ้อยคำที่ อาจจะเป็นคำหยาบคายแต่ว่าเป็นภาษาที่สละสลวยในภาษาสร้างโลกเนาะประมาณนี้นะครับก็เรียกว่ากาพย์ยานี11เป็นกาพย์ที่เป็นกลอนกาพย์ที่โอ๊ตถนัดอย่างหนึ่งนะครับก็ชอบแต่งและฉันทลักษณ์ของเดี๋ยวคงสุภาพเอาไว้เป็นคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้แบบเบาๆไปก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวโอ๊ตจะแฮชแท็กไว้นะครับแล้วก็ FC สามารถกลับย้อนมาดูนะครับได้หรือว่าเด็กๆนะครับ อาจจะ ในยุคนี้นะครับเป็นยุคของอาศิวิไลเป็นยุคของโลกอนาคตใหม่แล้วนะครับก็อาจจะไม่ได้มีใครมาให้ความสนใจหรือให้ความสำคัญกับ บทกลอนอะไรมากนักนะครับชีวิตเราก็ดำเนินไปในโลกของความก้าวหน้านะครับแต่ว่า นะครับก็เป็น สิ่งที่ควรอนุรักษ์ไว้อย่างหนึ่งของ ประเทศไทยสังคมไทยและการเรียนไทยนะครับแต่การเรียนไทยก็มีการสอนนะครับในหลักสูตรอยู่แล้วนะครับในชั้นประถมมัธยม นะครับก็มีเป็นหลักสูตรที่บังคับอยู่แล้วนะครับอยู่ในหลักสูตรนะครับการเรียนของคนไทยนะครับของนักเรียนไทยเนาะ นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้โอก็ขอจบแต่แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของโอ๊ตได้นะครับและก็อาจชมโฆษณาโอ๊ตแล้วก็ดูคลิปจนจบด้วยนะครับเผื่อในอนาคตจะมีคำถามนะครับแล้วก็มาชิงรางวัลกันนะครับ แล้วก็ ฝากด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับช่องโอ๊ตเป็นช่องวาไรตี้นะครับนามสกุลวาไรตี้ซึ่งมีความหลากหลายอยู่แล้วนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ใน ช่องโอ๊ตนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Variety